ฟิล์ม รัฐภูมิแจ้งจับหนุ่มกรรชัย อี้แทนคุณหมิ่นประมาทส่ายหัวตอบความสัมพันธ์พี่น้องกรรชัยก็ต้องบอกว่าเรื่องของคุณฟิล์มรัฐภูมินะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้มีข่าวออกมานะครับว่าคุณฟิล์มรัฐภูมิควงทนายความนะครับแจ้งความคุณหนุ่มกรรชัย และคุณอี้แทนคุณในข้อหาหมิ่นประมาทเอาละครับ เปิดศึกอีกแล้วนะครับ ฟิล์มรัฐภูมิแจ้งจับหนุ่มกรรชัย อี้แทนคุณหมิ่นประมาท หลังโดนทำให้คนเกลียดชังส่ายหัวต่อความสัมพันธ์พี่น้องกับหนุ่มกรรชัย เมื่อวันที่ 31 มกราคม 258 ที่สน.ห้วยขวาง นายรัฐภูมิโตคงทรัพย์ หรือว่าฟิล์ม พร้อมด้วยนายประมาณเลืองวัฒนวณิชหรือทนายประมาณ เดินทางเข้าแจ้งความเอาผิด 2 บุคคลที่มีการนำชื่อฟิล์มรัฐภูมิ เผยแพร่ต่อสาธารณชนทำให้เกิดความเสียหาย ด้านทนายประมาณเปิดเผยว่าวันนี้พาฟิล์มรัฐภูมิมาใช้